ยินดีต้อนรับนะคะ คุณสุวรรณีเนาะยินดีให้ข้ามการมองเห็นให้กับช่องนะคะเพื่อนๆทุกคนเนาะ ว่าเรายังทำงานให้กับ Facebook อยู่เนาะ บอกพี่เปิดร้านก่อนค่ะจ้าขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศไปนำ ให้เบิ่งบรรยากาศ
มื้อนี้หยุดค่ะทุกคน วันนี้หยุดอยู่ทุ่งนาค่ะ คุณ น่าจะเคยเข้ามาเยนนี่จำชื่อ
วันนี้บอกสวัสดีคุณยายแอมค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกใจนะคะ ขอบคุณทุกดวงตานะคะ พี่น้อง ดอกผักกุมค่ะทุกคน แต่มันต้นเล็กหน่อยเนาะต้นเล็กนิดนึงเนาะ หนาวหนาวไหมคะ เนาะอยากขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณคุณยายแอม ขอบคุณคุณวันลบ ขอบคุณคุณนิกร ขอบคุณคุณ ทุก
ใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้องเป็นของเพื่อนบ้านเพื่อนเนาะ ของยูนิตอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ ข้ามเมือง ขายของก่อนจากค่ะพี่นิดค่ะ ขอบคุณหลาย
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้ทำงาน ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้อยู่ทุ่งนาค่ะ พี่น้องมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานค่ะ งานประจำของยายนิดก็ทำงานอยู่ในเมืองนะคะ พี่น้องเนาะก็เป็นลูกจ้างเขาเพิ่น
ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เพื่อนๆเข้ามาหายายนิดเยอะเลยนะคะ พี่น้องเนาะเมื่อก่อนก็ อาจจะมีอยู่คนสองคนสามคนนะพี่น้องเนาะก็ คุณสวนีคุณสุวรรณีสวัสดี โอ้ยคอมเมนต์มันไหลพี่น้อง สวัสดีคุณ วันนี้คุณพี่ไอเปิดค่าการมองเห็นให้ยายนิดค่ะพี่น้อง วันนี้เพื่อนๆเข้ามาหายายนิดก็พอสมควรนะคะ พี่น้อง พวกแนวค่ะ พี่น้อง เป็นต้นยูคาทั้งนั้นเลยแถวบ้านปาจีนนะคะ ทุกคนบ้านยายนิดอยู่ปาจีนเนาะอันนี้เป็นบ้านแฟนนะคะ ทุกคนเนาะ ขอบคุณทุก ผ่านมาแวะให้กำลังใจกันก่อนนะคะ เมื่อคืนนี่หนาวค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าบ้านนอกเรานี่เย็นกว่าในเมืองค่ะพี่น้องในเมืองเพราะว่าเย็นนี้ นะคะขอบคุณทุกคนเด้อจ้าพี่น้องเนาะ ที่เขามา เปิดค่าการมองเห็นให้ยี่นี่เนาะค่ะ
เงียบดีค่ะพี่น้องเงียบดีอยู่บ้านเฮาอาจจะมีเสียงรบกวนค่ะทุกคน มีเสียงรบกวนเนาะเพราะบ้านดู
ของ คลองส่งน้ำบ้านเฮา ทำสองรอบนะคะ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดได้สามรอบค่ะทุกคน ทายกันจ้า คุณสุวรรณีสวัสดีค่ะ คุณสุวรรณีสวัสดีค่ะ ทักทายยามบ่ายค่ะ คุณสุวรรณี คุณสุวรรณียายนิดก็เคยเห็นอยู่ ค่ะทุกคนเนาะ ให้ดูนาของน้าเนาะพี่น้องยายนิดมานั่งไหลอยู่โฮมหม่องนี้พี่น้องเนี่ย อยู่ร่มตรงนี้เพราะมันเย็นดีค่ะ เย็นดีมาก คุณนิกร คุณนิกรน่า อากาศนะคะ พี่น้อง ที่นี่นครสวรรค์ค่ะที่นี่นครสวรรค์นะคะ พี่น้องทำนาปรังรอบที่สอง
คุณภาษาอังกฤษชื่อว่าจังใดเนาะทักลาลายาอ๋อนิชาโอ้ยเนาะเพิ่นก็มาเรื่อยอยู่ ชื่อลา
บรรยากาศดีมากเลยครับ คุณนิกรเนาะ คุณบรรลบสวัสดีคุณนิกรคุณบรรลบสวัสดีทุกๆคนเนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่ค่อยว่างค่ะ ทุกคนเนาะได้ประมาณสัก40 นาที เลยละมั้งพี่น้อง สวัสดีค่ะ โปรไฟล์คุณนิกรแวบๆมา ยินดีต้อนรับนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้ คุณเย็นนี้เดินไปไม่ถึงค่ะทุกคน เปิดร้านก่อนค่ะค่ะ ขอบคุณคุณสุวรรณีนะคะ ขอบคุณมากนี้ช่วงบ่ายก็น่าจะทำงานกันอยู่เนาะค่ะทุกคนเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่แวะมาทักทายกันเนาะวันนี้ไลฟ์ไม่เป็นเวลาค่ะ
แล้วก็มาอยู่ทุ่งนาค่ะ ให้ดูบรรยากาศเนาะพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยก่อนให้เพื่อนๆเข้ามาก่อนนะคะ
มาแล้วทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้จ้า ยี่นี่ไร่ได้เท่าใดแล้วเนี่ย พี่น้อง20 ไร่เป็นเขาเป็นหน้าคนละครึ่งกับน้องเพิ่นค่ะพี่น้องเนาะคนละหาไร่ กดใจให้ด่วน
สัญญาณเป็นยังไงบ้างเนาะใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ สัญญาณดีบ่เนาะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เอาเดี๋ยวตะเว้นสักประมาณ4 โมงแลงก็สิออกมาใหม่ค่ะทุกคนเนาะออกไปกินข้าวสักก่อนค่ะ สิออกมาซ่อมข้าวพี่น้อง ตอนเย็นจะออกมาซ่อมข้าวอยู่ข้างๆบ้านเนาะพี่น้องเนาะซ่อมบ่ทันได้แล้วค่ะ ทุกคนเนาะ ซ่อม ค่ะทุกคนเนาะจ้า ขอบคุณนะคะ อากาศสีเย็นๆเนี่ยจักหน่อยค่ะพี่น้องสิว่าฮ้อนก็บ่ฮ้อน เพราะว่ามันแบบทั้งลมพร้อม ที่เข้ามานะคะ วันนี้เราหยุดเนาะก็มานั่งไลฟ์ที่ทุ่งนาค่ะ ทุกคนเนาะ เสียงเป็นยังไงบ้างเนาะพี่น้องภาพชัดบอ คุณวันลบบอกมาส่งกำลังใจค่ะ คุณนิกรสวัสดีคุณวันลบนะคะ ข่าวงามค่ะค่ะคุณสุวรรณีเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะคะ พี่น้อง
ที่โฮมก็เลยมานั่งไหลค่ะ ตรงนี้มันมีร่มค่ะพี่น้องก็เลยมานั่งไหลค่ะ ขอบคุณนะ คน หนาว เย็นดีค่ะทุกคนน้องมาบ้านพี่แจงค่ะอ๋อคุณสุวรรณีเนาะลมพัดดีดีพี่น้อง
คุณวันลบบอกมาส่งกำลังใจค่ะคุณนิกรสวัสดีคุณวันลบนะคะ ข่าวงามค่ะค่ะคุณสุวรรณีเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะคะพี่น้อง อันนี้เป็นหน้าหนาเพิ่นค่ะของยายนิดอยู่ฝั่งนี้ค่ะของยายนิดอยู่ฝั่งนี้ค่ะพี่น้องพอดีตรงนี้มันเป็นหล่มค่ะทุกคน อยู่ทางคุณ เขียวงามพี่น้องเขาน่าจะได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะพี่น้องเพิ่นหว่านปุ๋ยแล้ว แถวนี้
ว่าแต่มานั่งกะหาเอาโหลดพี่น้องเอ้ย วันนี้อยู่ทุ่งนาค่ะทุกคน ไหนค่ะพี่น้องคลื่นเป็นยังไงเนาะอันนี้ไหลอยู่ทุ่งนาเด้อค่ะพี่น้อง การเชื่อมต่อเป็นยังไงเนาะกดหัวใจ
นาทีหรือ3 นาทีประมาณนี้แหละขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะคอมเมนต์เข้ามาได้จ้า วันนี้งดไลฟ์ สองทุ่มครึ่งค่ะทุกคนเนาะเพราะว่าเราหยุดเนาะ
จ้าขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณคุณยายแอมขอบคุณคุณวันลบขอบคุณคุณนิกรขอบคุณคุณทุก ไอ ได้ค่ากับเขาบ้างสักรอบหรือยังเนาะคุณทองจันทร์ค่ะทักทายด้วยค่ะพี่น้องทัก เดี๋ยวนี้อยู่ร่มต้นดอกจานค่ะพี่น้องแต่ว่าดอกท่านนี่มีอยู่ เห็นมันเย็นดีค่ะพี่น้องเลยมาไลฟ์ ทุ่มครึ่งทุกวันนะคะพี่น้องอาจจะเลยแน่ 4-5 นาทีหรือบางคนอาจเข้าไปแล้วบ่เห็นกันเพราะว่ายูนิตบางเทื่อยูนิตมาสาเนาะพี่น้องเนาะมาเห็นงานนาทีหรือ3 นาทีประมาณนี้แหละขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ก็ไปดูคลิปก็พอรู้แล้วนะเป็น ไปล่อขึ้นงานเนาะพี่น้องนะจะล่อเป็นคิวเป็นคิวนะคะทุกคนเนาะ ปุ๋ยค่ายาค่าสารพัดพี่น้อง <laughs> ก็คือกันล่ะพี่น้อง <laughs> หาค่านั่นค่านี่ค่า ดูเป็นข้าวนาดำใช้รถดำเนาะอีกทุ่งหนึ่งเนาะแต่ทุ่งนี้แถวนี้ก็จะเป็นนาหวานใส่เครื่องหวานเอาค่ะ คุณเบญจมาศ ปกติยายนิดทำงานที่คลินิกวันนี้ไม่ได้เข้าคลินิกค่ะวันนี้อยู่ทุ่งนานะคะ ฝั่งนู้นแล่นออกจากบ้านหมู่บ้านยายนิดฝั่งพุ่น มองไปทางไหนก็สีเขียวไปเบิดค่ะพี่น้อง อายุข้าวตรงนี้ก็น่าจะ ไม่ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องเนาะก็ยายนิดก็นั่งไลฟ์ไปอีกสักประมาณ 7-8 นาทีให้มันได้40 นาทีค่ะ
เนาะจ้าขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณคุณยายแอมขอบคุณคุณวันลบขอบคุณคุณนิกรขอบคุณคุณทุก ดูจ่าเย็นอยู่ เอาเย็นนี้จะอยู่อีก2 นาที3 นาทีเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนๆคนไหนก็มีงานทำก็ไปทำดีค่ะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ
บางทีก็หยุดวันเสาร์นะคะ วันนี้หยุดค่ะ ปกติจะไลฟ์ 2 ทุ่มครึ่งคุณยายแอมเนาะ ถ้าว่างก็แวะเข้าไปทักทายได้เนาะ 2 ทุ่มครึ่งทุก เป็นจังใดมาจังใดแน่คุณประเสริฐ คุณล่าย่า ปังบ่เนาะจ้าทุกคนให้ดูบรรยากาศ
ใครว่างก็แวะเข้ามาทักทายได้นะคะ พี่น้อง 40 นาทีค่ะ คุณพี่ AI เปิดค่าการมองเห็นให้ฐานิยา
หลายค่ะพี่น้อง แดดแต่ว่าเขาไม่ได้ฮ้อนหลายคักปานนั้นเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่น้อง 20 ไร่เป็นเขาเป็นหน้าคนละครึ่งกับน้องเพิ่นค่ะพี่น้องเนาะ คนละ5 ไร่ กดใจให้ด่วน ห้องส่งน้ำบ้านเฮา ทำสองรอบนะคะ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดได้สามรอบค่ะทุกคน คุณทองจันทร์สวัสดีคุณนิกรค่ะ คุณนิกรทักทายรอบห้องครับ จากขอบคุณหลายๆทุกคนเด้อจากพี่น้องนี้ช่วงบ่ายก็น่าจะทำงานกันอยู่เนาะค่ะทุกคนเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่แวะมาทักทายกันเนาะวันนี้ไลฟ์ไม่เป็นเวลาค่ะ
ในทุ่งนาบ้านเฮาค่ะ